สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วง Hot News Time อยู่กับแหวนพลอยชัชยาภูมิรินทร์ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ค่ะในช่วงนี้นะคะ ก็ทำให้หลายๆ คนมีความเครียดวิตกกังวลค่ะ ตกอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจนะคะ เพราะว่าต้องสูญเสียคนรัก จึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็เป็นประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ กรมสุขภาพจิตแนะวิธีดูแลใจสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ไม่คิดสั้นฆ่าตัวตายนั่นเองค่ะ โดยในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์จุมพจน์พรหมศรีดารองอธิบดีกรมสุขภาพจิต ท่านเป็นผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นค่ะท่านต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีปัจจัยมากมายหลายอย่างที่ทำให้ผู้คนคิดฆ่าตัวตาย เพราะว่าโดยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้ทำให้หลายๆ คนต้องสูญเสียคนรัก แล้วก็บางคนเนี่ยยอมรับกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นไม่ได้ จนนำพาไปสู่การท้อแท้สิ้นหวัง แล้วก็การฆ่าตัวตายแบบนี้ค่ะ กรมสุขภาพจิตค่ะ เป็นหน่วยงานหลักเลยที่มีภารกิจที่จะต้องดูแลจิตใจของประชาชน ซึ่งทราบมาว่าวันที่ สิบ กันยายนปีนี้ค่ะ จะเป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลก แบบนี้ค่ะทางกรมสุขภาพจิตค่ะ มีกิจกรรม หรือว่ามีข้อแนะนำอย่างไรให้กับประชาชนในการดูแลจิตใจของตนเอง แล้วก็คนที่เรารักให้ออกห่างจากการฆ่าตัวตาย ก่อนอื่นต้องถามท่านเลยค่ะว่าวันที่ สิบ กันยายนนี้เป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกมีที่มาอย่างไรคะท่าน
ใช่ครับ ครับ ก็อย่างน้อยสุดเนี่ยวันป้องกันฆ่าตัวตายโลกเนี่ยเป็นเรื่องที่องค์การอนามัยโลกกำหนดมา ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ก็เป็นต้นมาก็ประมาณ สิบแปด ปีละเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ด้วยเหตุผลว่าประชาชนทั่วโลกนะเขาคิดแล้วเนี่ยเฉลี่ยประมาณ สี่สิบ วินาทีจะมีคนฆ่าตัวตายหนึ่งคน แล้วคนที่ฆ่าตัวตายนะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวัยแรงงาน
อืม
ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในวัยหนุ่มสาวในวัยคนทำงาน ซึ่งเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวของประเทศชาติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคนกลุ่มนี้เนี่ยถ้าเราไม่ไม่ทำเรื่องนี้ให้จริงจัง แต่ละประเทศก็จะมีผลกระทบทางด้านกำลังคนที่จะเป็น productivity สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศนะนั่นคือเหตุผลความจำเป็น
ค่ะ
ทีนี้กลับมาสู่เมืองไทยเนี่ยนะครับอัตราฆ่าตัวตายของไทยเราเนี่ยประมาณสัก สองถึงสาม ปีย้อนหลังเนี่ยก็ประมาณสัก สี่พัน คนต่อปีนะฮะต่อปีก็เฉลี่ยประมาณสักหกกว่าๆต่อแสนประชากร
โอ้ ค่ะ ค่ะ
แต่เราสังเกตว่าตั้งแต่ปี หกสอง ปี หกสองนี่ไม่เกิดโควิด แต่ว่าเริ่มมีปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
อัตราการฆ่าตัวตายของคนไทยก็เริ่มสูงขึ้นนิดหน่อย
ค่ะ
พอปี หกสาม หกสี่ ซึ่งมีโควิดเนี่ยก็เริ่มเห็นได้ชัดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยอัตราการฆ่าตัวตายของคนไทยก็น่าจะพุ่งสูงขึ้น
ค่ะ
เราเรามีประสบการณ์ตอนปี สี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ตอนที่มีปัญหาเรื่องต้มยำกุ้งนะ เหตุการณ์เกิดขึ้นปี สี่สิบ แต่ว่าผลกระทบอันเนื่องมาจากเศรษฐกิจ ชาวบ้านต้องปรับตัวเนี่ยกระทบไปอีก สอง ปี สี่เอ็ด สี่สอง อัตราฆ่าตัวตายคนไทยเพิ่มขึ้นใน สอง ปีไปข้างหน้า นั้นโควิดก็คงจะเหมือนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่โควิดลดลง อัตราระบาดลดลง แต่คนไทยยังต้องมีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจอยู่ เพราะฉะนั้นกรมสุขภาพจิตเนี่ยก็เลยมีเป้าหมายว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราต้องเพิ่มมาตรการการป้องกันฆ่าตัวตายเข้มข้นขึ้น เพื่อยังไงก็ตามไม่ให้การฆ่าตัวตายคนไทยเกิน ห้าพัน รายต่อปี หรือไม่เกิน แปด ต่อแสนประชากร
กับช่วงสถานการณ์โควิดในตอนนี้ใช่ไหมคะท่าน
ครับ ใช่ครับ
แล้วอะไรเป็นปัจจัยคะที่ทำให้คนคิดฆ่าตัวตายคะท่าน
ถ้าโดยสถานการณ์ปกติเนี่ยก็ปัจจัยเรื่องความสัมพันธ์
ค่ะ
จริงๆแล้วการฆ่าตัวตายมันมีหลายปัจจัยเนาะมาร่วมกันแล้วก็คนคนหนึ่งจะฆ่าตัวตายเนี่ยไม่ใช่แค่วันเดียวมันปัญหาต่างๆมันทับถมมานานพอสมควรแต่ว่าปัญหาที่เขาเป็นฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยที่เราเก็บข้อมูลมาคือปัญหาเรื่องความสัมพันธ์การทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวกับคนใกล้ชิดนะฮะแล้วรองลงมาก็จะเป็นสมัยก่อนนะก็เป็นโรคเรื้อรังเป็นโรคทางด้านจิตเวชแล้วก็เป็นปัญหาเศรษฐกิจแต่ตอนปีหกสาม
ค่ะ อืม
หกสี่เราเก็บข้อมูลแล้วปรากฏว่าปัญหาความสัมพันธ์เป็นเป็นอันดับหนึ่งแต่ปัญหาเศรษฐกิจเริ่มมาเป็นอันดับสองแซงปัญหาทางด้านโรคเรื้อรังแซงปัญหาทางด้านอื่นๆยาเสพติดมาเพราะฉะนั้นแสดงว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจเริ่มจะมีผลต่อการที่ทำให้คนตัดสินใจฆ่าตัวตายครับ
ค่ะ มีมากขึ้นใช่ไหมคะท่านแล้วแบบนี้ค่ะ
มีมากขึ้น
คนที่เขาคิดจะฆ่าตัวตายค่ะ เขาจะมีการส่งสัญญาณอะไรบอกเราไหม หรือว่าเราสามารถสังเกตได้จากอะไรบ้างคะท่าน
ส่วนใหญ่คนที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายมักจะส่งสัญญาณแต่ว่าคนรอบข้างอาจจะไม่สังเกตอาจจะไม่สนใจนะฮะหรืออาจจะเพิกเฉยละเลยอ่ะคือต่างคนก็ใช้ชีวิตตัวเองไปเช่นอาจจะมีการสั่งเสียอาจจะมีการเปรยๆไม่อยากอยู่เบื่อโลก
ค่ะ
นะครับอาจจะโพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียใน
อืม
Facebook ใน Twitter ว่าในทำนองที่ไม่อยากจะอยู่แล้วสั่งลาแล้วหรือถ้าไม่มีคำพูดก็อาจจะเป็นลักษณะการเก็บตัวใช้สุราใช้สารเสพติดเพิ่มขึ้นก็ได้พวกนี้เป็นเป็นกลุ่มที่ต้องเฝ้าระวังและโดยเฉพาะคนที่เคยมีประวัติเคยลงมือมาแล้วพวกนี้คือกลุ่มเสี่ยงที่คนในครอบครัวจะต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเฝ้าระวังทำอะไรบ้างก็อาจจะทั้งสังเกตอยู่ใกล้ชิดแล้วก็เก็บอาวุธหรือเก็บอุปกรณ์ที่คิดว่าเขาจะนำไปฆ่าตัวตายได้นะออกให้ห่าง
ค่ะ แล้วการดำเนินงานกิจกรรมของกรมสุขภาพจิตค่ะ เนื่องในวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกในวันที่ สิบ กันยายนนี้ โดยเฉพาะสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะท่าน ที่จะเกิดขึ้น มีการส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของประชาชนอย่างมากค่ะ จนนำไปสู่การฆ่าตัวตายในที่สุด จะมีกิจกรรมหรือการดำเนินงานยังไงบ้างคะท่าน
ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดระบาดเนาะจริงๆเราก็มีการจัดงานจัดอีเวนต์ต่างๆเพื่อเพื่อประชาสัมพันธ์เพื่อกระตุ้นให้สังคมหันมาสนใจตอนนี้ก็คงทำได้คือมีการเสวนาผ่านออนไลน์ผ่าน
ค่ะ ค่ะ
TikTok ผ่าน Twitter ผ่าน
อืม
Facebook นะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอและตอนนี้เองเราก็จะมีสื่อต่างๆลงไปตามบิลบอร์ดทั่วทั่วกรุงเทพและปริมณฑลอันนี้คือกิจกรรมที่ที่ทำภายในช่วงเวลานั้นนะสัปดาห์ที่วันที่สิบกันยาก็ตลอดทั้งสัปดาห์
ค่ะ ค่ะ แล้วในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ค่ะ ทำให้หลายๆคนต้องสูญเสียคนที่รัก สูญเสียงาน สูญเสียคนในครอบครัวไป ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยโศกเศร้าเสียใจนะคะท่าน แล้วแบบนี้ค่ะ ทางกรมสุขภาพจิตจะมีวิธีการแนะนำให้ดูแลจิตใจกันอย่างไรบ้างคะท่าน
จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่พวกเราทุกคนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ใครที่ไม่เจอตัวเองก็คงจะรู้สึกได้น้อยคนที่เจอตัวเองก็คงจะรู้สึกทุกข์ทรมานใจผมคิดว่าอันแรกก็คือก็ต้องยอมรับความจริงว่าเรื่องนี้หรือการสูญเสียเนี่ยมันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราแล้วโอเคเราอาจจะมีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหฉุนเฉียวโทษคนนั้นคนนี้ไม่เป็นไร
ค่ะ
อย่าไปเก็บกดอารมณ์ไว้ให้ระบายอารมณ์ออกในที่ที่เหมาะสมพูดคุยกับคนใกล้ชิดพูดคุยกับคนในครอบครัวว่าเรารู้สึกยังไงเพราะว่าอารมณ์คนเราเนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องการการระบายอันที่สองคือว่าเราต้องปรับตัวให้ได้กับการที่เราไม่มีคนที่เรารักอยู่ข้างตัวแล้วเราต้องอยู่อยู่โดยที่ ยังระลึกถึงเขาอยู่แต่เราต้องบอกตัวเองว่าเราต้องเดินหน้าต่อโดยที่ไม่มีเขาแล้วก็อันที่สามต่อมาก็คือจัดกิจกรรมอะไรเพื่อระลึกถึงเขาไปทำบุญก็ได้ครับหรือว่าคนที่เสียเขาชอบอะไรเราอาจจะไปทำอย่างนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงเขาเขาชอบทำบุญก็ไปทำบุญเขาชอบไปออกกำลังกายก็ไปออกกำลังกายเพื่อเป็นการระลึกถึงเขาแล้วในที่สุดเองเราก็จะปรับตัวได้ครับ
ค่ะ และแบบนี้ค่ะถ้าผู้ที่สูญเสียเขาได้ลองทำวิธีตามที่ได้แนะนำไปแล้วแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
จะมีวิธีอื่นๆแนะนำเพิ่มเติมอีกไหมคะท่าน
ก็ขอแนะนำว่าอะไรที่คือไม่ดีขึ้นก็คือลองสังเกตตัวเองดูหรือคนรอบข้างที่ประสบภาวะสูญเสียนี่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ความเสียอกเสียใจนั้นเป็นยาวนานมากกว่าสองสัปดาห์ปรับตัวเองไม่ได้จนเสียการกิจวัตรประจำวันเช่นนอนไม่หลับนะทานอาหารไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ต่อเนื่องยาวนานเกินสองสัปดาห์เนี่ยคิดว่าอันนั้นอาจต้องปรึกษาแพทย์นะครับ
ค่ะ ควรพบแพทย์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับหรือไม่ก็โทรมาปรึกษาเราที่หนึ่งสามสองสามนะครับมือที่ ไลน์ แอปก็เป็นหนึ่งสามสองสาม for Thai อันนี้เราจะมีเจ้าหน้าที่ตอบเป็นเบื้องต้นก่อนแต่ถ้าอาการหนักอะไรเราก็จะแนะนำว่าให้ไปพบแพทย์
ค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายค่ะอยากจะให้ท่านนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะฝากให้กำลังใจสำหรับคนที่รู้สึกว่าสูญเสียท้อแท้สิ้นหวังให้กำลังใจคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะท่าน
ครับทางกรมสุขภาพจิตก็อยากจะขอเรียนทาง พี่น้องประชาชนนี้นะครับว่าปัญหาโควิดเป็นปัญหาที่ไม่ใช่เฉพาะเราที่ประสบเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งโลกเพราะฉะนั้นความสูญเสียต่างๆที่พวกเราเจอหลายๆคนก็เจอเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำได้คือเราต้องปรับตัว นะครับที่เรียก new normal normal นะฮะแต่ไงมันก็ต้องอยู่ให้ได้เราต้องอยู่กับโควิดให้ได้โดยที่ สิ่งแรกก็คือต้องมีสติคำว่าสติก็หมายถึงว่าอย่าให้ตัวเองเผลอในการที่จะป้องกันตัวเองเพราะวิธีป้องกันตัวเองจากโควิดมันก็ง่ายๆแต่บางทีพวกเราก็เผลอใช่ไหมฮะเราก็ละเลยไปเช่นการล้างมือบ่อยๆนะฮะการใส่หน้ากากอนามัยนะครับการไม่อยู่ในที่แออัดเป็นเวลานานๆนะครับหรือไม่ก็ไม่นำเชื้อเข้าบ้านง่ายๆก็คือเข้าบ้านแล้วก็ก็อาบน้ำชำระร่างกายก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็คนที่มีความเสี่ยงผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวในครอบครัวตัวเองในช่วงระบาดก็อาจจะแยก อยู่กันห่างไว้ก่อน นะครับสตินี่สำคัญ
ค่ะ
ทีนี้ความสูญเสียก็อย่างที่ผมเล่านะครับว่าเราต้องอยู่ความสูญเสียให้ได้นะครับแล้วปรับตัวให้ได้เราเดินหน้าต่อไปให้ได้เพราะไงชีวิตคนเรายังยังต้องเดินหน้าต่อแล้วบางคนยังมีคนที่อยู่รอบข้างที่เรา
ค่ะ ยังมีคนข้างหลังที่เราต้องดูแลอีก
ใช่เรา ถูกต้องครับ
ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่ได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะนายแพทย์ชุมพจน์พรหมศรีดารองอธิบดีกรมสุขภาพจิตขอบพระคุณท่านมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ